ตอนนี้คุณมีความทุกข์เรื่องความรักอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะคบกันอยู่ดีๆ แล้วเขาก็หายไปเฉยๆ หรือแม้แต่ว่าคุณมาจับได้ว่าเขาหมดรักคุณ เขามีคนใหม่ หรือแม้แต่แอบรักเขาข้างเดียว ซึ่งทรมานใจเหลือเกินที่เขาไม่รักตอบ ทั้งหมดทั้งปวงคือความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวังของเรา และแน่นอนครับ เมื่อเราคาดหวัง และมันไม่ตรงอย่างที่เราหวัง ความผิดหวังและความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ผมอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ มันสามารถหายได้ครับ แต่มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูและในการคิดเพื่อเริ่มต้นใหม่ ผมมีวิธี 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้คุณ move on ต่อไป ผมเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์ลองมาฟังกันดูนะครับ เทคนิคที่ผมพูดถึง 4 ขั้นตอนนี้คือเทคนิค A B C D เราเริ่มที่ตัวแรกเลย A ครับ accept ไม่ว่าคนที่คุณรักจะจากไปเฉยๆ หายไปเลยโดยไม่บอกไม่กล่าว ไม่ว่าจะเขาหมดใจหรือเขามีคนไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วครับ คุณต้องยอมรับครับ ยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว และถ้าคุณไตร่ตรองดูแล้ว คุณไม่ผิด คุณยิ่งต้องยอมรับและอย่าโทษตัวเองครับ คุณเสียใจได้นะครับ แต่สุดท้ายคุณต้องทำใจครับ มันเหมือนคนบางคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเหตุการณ์บางอย่างที่มันแย่ไปแล้ว คุณไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้ ขอให้คุณมั่นใจว่าการยอมรับจะเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาทุกอย่างได้ต่อๆไป ทำใจยอมรับมันให้ได้ครับ มันเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นคนไม่ผิด คุณยิ่งไม่ต้องกลัว ยอมรับมันเข้าไว้นะครับ ข้อ2นะครับคือตัว B ครับ B คือ be yourself แน่นอนครับ เวลาเราชอบใครคนหนึ่งเรารักใครคนหนึ่งเราจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา สิ่งที่เขาไม่ชอบเราจะไม่เป็น มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะครับ นานแค่ไหนแล้วครับที่เราเอาความสุขของเราเนี่ยไปแขวนไว้กับเขา ความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนคนอื่น ความไม่พอใจของเขาคือความทุกข์ของเรา ความหายไปของเขาคือความทุกข์ของเรา ความหมางเมินหรือความไม่ไว้ใจที่เกิดขึ้นของเขา มันทำให้เราทุกข์ ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยครับ คนคนเดียวที่จะทำร้ายเราได้ไม่ใช่เขานะครับ แต่เป็นความคิดของเราเอง มันถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตของฉันคืน ขอให้บอกตัวเองครับ ว่าเรายอมรับและเราอยากจะกลับมาเป็นตัวของเราเอง มันจะไม่มีการกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ขั้นตอนเล็กๆนิดนึงกว่าจะถึงขั้นนี้มันไม่ได้ง่าย อะไรที่คุณคิดแล้วมันมีเยื่อใยกับเขาเนี่ย ผมอยากให้คุณลืมมันไปให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่เขาเคยให้ภาพจำที่เราเคยมีสถานที่ที่เราเคยไป ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีทำให้คุณยังคิดถึงและตัดเขาไม่ขาด การกลับเป็นตัวของตัวเองต้องใช้พลังค่อนข้างสูงครับ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเชื้อเป็นสิ่งกระตุ้น ที่จะทำให้คุณนึกถึงเขาอีก พยายามครับ พยายาม พยายามอย่าไปนึกถึงมัน แต่หลายครั้งมันก็ยาก เพราะจู่ๆความคิดพวกนี้มันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึก มันเกิดขึ้นจากความเคยชิน มันจะโผล่เข้าขึ้นมาเอง แม้ว่าเราจะยอมรับแล้ว เราจะตั้งใจเป็นตัวเองแล้ว แต่บางครั้งมันก็ยังเป็นอยู่ แล้วจะแก้ยังไงต่อ ต่อมานะฮะ เราไปที่ตัว C ครับ C คือ concentrate ครับ คือการมีจิตจดจ่อ หรือพูดง่ายๆ คือการทำสมาธิ สิ่งที่เราทุกข์มันเกิดจากจิตใต้สำนึก คุณต้องทำสมาธิเพื่อให้มีสติอยู่กับเหตุและผล อย่าให้จิตใต้สำนึก หรือความทรงจำเก่าๆ ความหวานชื่นเก่าๆ มันกลับมาครอบงำ อย่าให้ความทุกข์ต่างๆ มันกลับมาทำให้เราหวนนึกถึงสิ่งนี้อีก ถ้าคุณคิดจะ move on คุณต้องมีการทำสมาธิครับ ผมแนะนำอย่างนี้อย่างซีเรียสเลยนะฮะ คุณควรนั่งสมาธิทุกวัน อย่างน้อยตอนเช้า 20 นาที ตอนเย็น 20 นาที มันจะทำให้จิตของคุณนิ่ง เมื่อเวลาคุณนิ่ง ความคิดของเขาที่คุณคิดถึงเขามันกลับเข้ามา คุณจะสามารถมองมันแบบผู้สังเกต และสามารถปล่อยผ่านมันไปได้ เมื่อคุณฝึกบ่อยๆเข้า ความคิดถึงเขา ความมีเยื่อใยต่อเขา มันจะน้อยลง โอเคนะฮะ ใช้เวลาครับ แต่คุณต้องทำ ตัวสุดท้ายนะฮะ คือตัว D ครับ D คือ develop ครับ หลังจากที่คุณยอมรับแล้ว เป็นตัวของตัวเองนะครับ และคุณพยายามมีสติในการควบคุมความคิดของตัวเองเพื่อไม่ให้มันกลับไปอีก ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองทุกวันครับ วันละนิดวันละหน่อย โชว์ให้เขาเห็นเลยว่าคุณมีคุณค่า ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว ที่ผ่านมาคุณค่าฉันไปอยู่กับคนอื่นเยอะเกินไป ตอนนี้คุณค่าอยู่ที่ตัวฉัน ฉันจะต้องพัฒนา สักวันหนึ่งฉันจะทำให้มันดีกว่าเก่า และเป็นไปได้ไหมที่อีกหน่อยเขาจะต้องเสียดายเรา แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเขาไม่เสียดายก็เรื่องของเขานะฮะ แต่ประเด็นคือเราต้องทำตัวเราให้ดี สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ในอนาคตยังรอคุณอยู่ คุณเชื่อผม และทุกอย่างมันจะเป็นไปตามนั้นจริง ๆ พัฒนาตัวเองทุกวันทำให้ดีกว่าเก่า แน่นอนครับ พอเวลาผ่านไปเนี่ย ความคิดความแค้นอะไรต่างๆ คุณอาจจะหายไปแล้วก็ได้ เพราะคุณลืมเขาได้จริง ๆ และพร้อมที่จะ move on ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า นี่นะครับ 4 ขั้นตอน A B C D ยอมรับ accept be yourself เป็นตัวของตัวเอง concentrate มีสมาธิทำสมาธิเพื่อให้จิตใจมันนิ่งและมีสติ และสุดท้าย develop ครับ พัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่สูงสุด และสิ่งที่คู่ควรของคุณมันจะกลับมาหาคุณเอง ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กด Subscribe ด้วย ผมอยากให้เราพัฒนาไปด้วยกัน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ